คนเกิดลัคนามิถุนเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงของเดือนนี้เองคนลัคนามิถุนนั้นมีโชคลาภในเรื่องการงาน การงานนั้นมีโอกาสที่จะโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยใครที่ยังหางานไม่ได้มีโอกาสที่จะหางานได้นั่นเอง รายละเอียดและช่วงระยะเวลาในการที่จะให้ผลนั้นจะเป็นในช่วงไหนติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับคำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกกับคนลัคนามิถุนประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนั้นมีเหตุการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญอยู่ สาม เหตุการณ์ โดยมาดูกันที่เหตุการณ์แรก หลังจากที่ดาวอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยยกเข้าสู่ภพวินาศของคนลัคนามิถุน ในช่วงนี้เองคนลัคนามิถุนให้ระมัดระวังเรื่องของคดีความ หรือปัญหาในเรื่องของเอกสาร หรือการทำผิดกฎจราจร รวมถึงใบสั่ง และให้ระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน เช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา ที่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพจะมีโอกาสที่จะเข้าโรงพยาบาลได้ในช่วงนี้ โดยเหตุการณ์นั้นจะหนักมากก็คือในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หลังจากที่ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ภพกัมมะแล้วคนลัคนามิถุนเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นในช่วงนี้นั่นเองนะครับ หลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลขสามในทางด้านโหราศาสตร์ไทยยกเข้าไปสู่ภพกัมมะของคนลัคนามิถุนนั้น จะทำให้ช่วงนี้เองคนลัคนามิถุน ค่อนข้างที่จะมีโชคลาภมาจากเรื่องงาน ถ้าใครตกงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งาน ส่วนใครที่ มีงานทำอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานของมา หรือถ้าใครที่จะขอยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงตำแหน่งในช่วงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะโชคดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนั่นเอง รวมถึงในช่วงนี้เองคนลัคนามิถุนเนี่ยจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของความรัก รวมถึงการที่จะร่วมหุ้นลงทุนหรือติดต่อทำสัญญาหรือร่วมทำกิจกรรมด้วยกันด้วย โดยที่ จะมีโอกาสมากที่สุดก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม และอิทธิพลนั้นจะยังคงอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ หลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลขหกในทางโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายเข้าไปสู่ภพราภะของคนลัคนามิถุนนั้นจะทำให้ในช่วงนี้เนี่ยคนลัคนามิถุนเนี่ยเรื่องรายรับที่จะมีเข้ามาในช่วงนี้นั้นเนี่ย อาจจะมีรายรับเข้ามาที่ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้รวมถึงในเรื่องของการงานนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่บ้างรวมถึงมีเรื่องของการที่ต้องปรับปรุงหรือเสียเงินมาจากเรื่องของบ้านรวมถึงบุคคลในครอบครัวนั้นอาจจะทำให้ท่านเนี่ยจะต้องเดือดร้อนรวมถึงคนลัคนามิถุนนั้น จะต้องระมัดระวังเรื่องของ สิ่งที่คาดหวังจะประสบความสำเร็จหรือสิ่งที่ตั้งใจไว้นั้น อาจจะช้าหรือไม่เป็นไปตามที่ท่าน คาดหวังเอาไว้ โดยที่เรื่องของดังกล่าวมานี้ จะมีอิทธิพลถึงวันที่ สิบ แปด เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสรุปแล้วคนลัคนามิถุนตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมจนถึงช่วงของวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมนั้นให้ระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งก็คือ การที่เดินทางไกล ซึ่งการเดินทางไกลนั้นมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นรวมถึงในช่วงนั้นเองการที่จะ มีโอกาส ที่คนในครอบครัวที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเจ็บป่วยได้ด้วยรวมถึงความขัดแย้งกับคน รอบข้างหรือเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องในช่วงนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมีปัญหาพอสมควรแต่หลังจากวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมไปแล้วคนลัคนามิถุนนั้นจะโดดเด่นเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของการงานซึ่งการงานนี้เอง จะทำให้คนลัคนามิถุนนั้นมีเงินเข้ามา ซึ่งในเรื่องของการเงินนั้นคนลัคนามิถุนเนี่ยดาวเสาร์ที่ลอยอยู่ในภพ สุภะนั้นเนี่ยจะทำให้คนลัคนามิถุนเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ย จะค่อนข้างที่จะหายใจได้จนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยคนลัคนามิถุนเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมไปจนถึงนู่นนะครับผมวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นอย่างน้อยนั่นเอง ซึ่งจะต้องใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งการที่ได้งานมาแล้วเนี่ยหลังวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ยพอมีงานเข้ามาและมีเงินเข้ามาเนี่ยจะทำให้คนลัคนามิถุนนั้นเนี่ย มีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น คือไม่ค่อยได้มีเงินก้อนเข้ามาเท่าไหร่ก็เลย เอาเงินก้อนที่มีเข้ามาเนี่ยไปซื้อของที่อยากจะได้หรือเป็นการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยก็จะทำให้เรื่องของการเงินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมไปเนี่ยอาจจะมีเรื่องของรายจ่ายที่ อาจจะบางทีจะฟุ่มเฟือยเช่นเป็นเสื้อผ้าหรือรองเท้าที่ไม่จำเป็นเนี่ยเข้ามานั่นเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาเป็นต้นไปด้วยนะครับผม ก็ขอจบคนลัคนามิถุนประจำเดือน พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการที่กดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ